สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนโค้งสุดท้าย ของ อ่าแม่ เอฟ ซี นครพนมพี่น้อง นะครับมาแล้วพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาแตกเต็มๆนะครับ เอาเพิ่นส่งมาให้คำ นะครับเมื่อวานในคำคำนะครับแอดก็ว่าจะบ่ได้ลงให้เพิ่นละพี่น้องเพราะว่าเลขมันหลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันได้ลง นะครับ ก็ทยอยลงเรื่อยๆละอาจารย์ นะครับถ้าอาจารย์ส่งมาซ่า นะครับบางเทื่อก็สิบ่ได้ลงบางเทื่อก็ลงบ่ทันนะครับมันบ่แมนมีแต่อาจารย์ผู้เดียวนะครับมันหลายคนหลายอาจารย์พี่น้องนะครับมาท่อนกันมันจะท่อนกันอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง จะท่อนกันพร้อมกับติดตามตัวเลขนำอาจารย์แต่ละวัดแต่ละหม่องแต่ละหมู่บ้านพี่น้องมันก็เลย สบจังหวะท่อน ท่อนท่อนกันนะพี่น้องท่อนชิปกันนะครับมันก็เลยว่าสามารถที่จะเฮ็ดคลิปได้พวดเดียวท่านนะครับบางเที่ยก็ลงบ่ท่านบางเที่ยก็ลงท่านขอโทษขออภัยอาจารย์สู้ขู่ทุกคนเด้อนะครับแกล้งบอกให้พี่ให้น้อง นะครับพร้อมอาจารย์ทุกๆท่านนั่นแหละให้รับทราบนำกันบางเที่ยลงคลิปบ่ตรงตรงใจลงคลิปบ่ท่านใจก็ถือว่าให้แอดนะครับให้คิดว่า บ่มีอาจารย์เดียวนะครับบ่มีท่านเดียวมีหลายท่านหลายอาจารย์แล้วการเดินทางทำคลิปเนี่ยเขาก็ต้องไปสู่หม่องสู่บอนนะบางคนบ่คิดสั้นเด้พี่น้องบางอาจารย์พี่น้องอาจารย์คิดว่าเป็นหยังบ่ลงให้เฮาเป็นหยังบ่ลงให้เฮาเป็นหยังบ่มาถ่ายทำเฮาเป็นหยังบ่มาถ่ายทำเฮา ที่คิดเอาแต่ใจเจ้าของก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าแอดทวีคนเดิมในผู้เดียวเดินทางไปหาวัดนั่นเดินทางไปหาวัดนี่นะครับผมถ่ายทำคลิปนี่ผมก็ต้องรีบถ่ายทำเลยก็รีบไป นะครับบ่แมนว่าถ่ายทำเสร็จที่ไปนั่งคุยโจกันอยู่สู้กันอยู่บ่แมนผมจะบ่ได้คลิป นะครับต้องรีบทำคลิปให้พี่น้องเพื่อนได้เบิ่งได้ชมนำกัน แก้งนะครับบางคนบ่เข้าใจที่พี่น้องบางคนแต่ว่าบางอาจารย์นี่สมองตู้พี่น้องนะครับต้องให้บอกตลอดพี่น้องนะครับ เอา คนเฮาเนี่ยมัน บางคนก็ตู้เขาอีหลีอีหลอได้พี่น้องนะครับ เวลาเฮาไปถ่ายทำคลิปนั้นเนี่ยบ่อยากเฮาไปใส่อยากเฮาอยู่น้ำอยู่หัน ไอ้เว้าอยู่หันพี่น้องมันเว้าน้ำบ่ได้โดนเพราะว่าต้องรีบทำคลิปผู้อื่นนำ นะครับ แต่ละงวดเนี่ยมันบ่แม่นหน่อยคลิปเขาต้องรีบทำให้มันแล้วให้มันเซฟจังมือนี่กะ คือโอกาสลงเลขของ เอฟ ซี แม่นครพนมให้พี่ให้น้องที่เบิ่งได้โชว์นำกันมาโค้งสุดท้ายมือนี้มือสุกมือหมันมือเลขออก มือเฮงมือปังของพี่ของน้อง นะครับพี่น้องเขาไปแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ละไลค์ละแค่เพื่อเป็นกำลังแรงแค่แรงใจให้กับทวีคนเดิมน้ำพี่น้อง นะครับ หาพี่น้องเบิ่งกันเลยตัวเลขพี่น้องนะครับทำคลิปแปดนาทีสั้นๆนะครับ แม่ เอฟ ซี นครพนมพี่น้องสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับโค้งสุดท้ายมาคำคำพี่น้อง นะครับแอดเลยถือโอกาสลงนะครับเพื่อพี่น้องจะได้สุขได้บานน้ำกัน วิ่งสี่บนนะครับ อ่าเน้นที่แปดสี่ห้า แปดสี่ห้าแล้วก็แปดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่งตัวเน้นก็แปดสี่ห้า แปดสี่ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับสองตัวก็สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หนึ่งพี่น้องนะครับสำหรับเลขล่างฟันที่เจ็ดฟันที่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ หกสี่ หกสี่ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขแม่ เอฟ ซี นครพนมฟันโค้งสุดท้ายมือเลขออกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน มักแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง รีบไปจับจองซื้อลอตเตอรี่กันบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อ บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้พี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่คือแนวทางของแม่ เอฟ ซี นครพนมมาโค้งสุดท้ายมือเลขออกพี่น้องนะครับจัดให้พี่น้องแฟนช่องสู้ขู่สุคนได้ไปเสี่ยงโชคกันพี่น้องนะครับเอาเข้าตลาดตะลี่เบิ้งพี่น้องช่วงเช้าอาจจะท่าน นะครับอาจจะเลียพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับเพิ่นฟันให้ที่แปดสี่ห้า แปดสี่ห้า แปดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่งเน้นแปดสี่ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับสองตัวคือสี่ห้า สี่เจ็ด สี่หนึ่งสำหรับเลขล่างกับฟันที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดสี่และสี่หกพี่น้องนะครับ อ่าพี่น้องว่าให้มันครบเวลาเวลาเติมกันพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับโค้งสุดท้าย นะครับ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี นครพนม วิ่งสี่นะครับเม็ดเดียวข้างบนนะพี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอไว้ นะครับถ่ายคลิปแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องโชว์น้ำกันสำหรับเลขล่างมันฟันที่เจ็ด เจ็ดสี่ หกสี่พี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายมือเลขออกมือสุกมือมานของพี่ของน้องสู้คู่ทุกคนพี่น้อง นะครับสำหรับเลขบนสามตัวตรงๆนะครับวิ่งสี่สี่เม็ดเดียวนะครับสี่ ห้า สี่เจ็ดสี่หนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับเน้นที่แปดสี่ห้า แปดสี่ห้านะครับนี่คือแนวทางของแม่ เอฟ ซี นครพนมนะครับ พิจารณาเอาพี่น้องนะครับขอบพระคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่ เข้ามาเบิงมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องนะครับให้กระเป๋าตุงๆ นะครับเงินทองไหลมาเทมาสำหรับปีเก่าปีใหม่นี่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิ่งบ่ดีให้มันออกไป ในปีเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นะครับสุขหมานสุขคู่สุขคนเฮงๆปังๆลำลำรวยๆนะครับกินยาบกจกก็อย่าได้ลงพี่น้องนะครับผมทวีคนเดิม ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทั่วโลกทั่วประเทศที่เขามาติดตามทางช่องของผมนี่แหละพี่น้องจงอยู่เย็นเป็นสุขประสบแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขนะครับไปทางใดก็ปลอดภัยเดินทางกลับบ้าน กลับซอง นะครับเดินทางเข้าจังหวัด นะครับเข้าจังหวัดนั่นจังหวัดนี่นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่กรุงเทพเดินทางกลับบ้านก็ให้ปลอดภัยเด้อนะครับอ่าหลังจาก อ่าฉลองกันปีใหม่เสร็จแล้วเดินทางกลับกรุงเทพกรุงไทยก็ให้ปลอดภัยนะครับคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับบุญบารมีเทวดาฟ้าดินเจ้าแม่ธรณีจงปกปักรักษาพี่น้อง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสู้ขู่สู้คนตลอดไปนะครับเอาพี่น้องนะก่อนอำลาพายจากกัน นะครับขอให้พี่น้องโชคๆเฮงๆปังๆกันเด้อมื้อนี้นะครับมือสุกมือหมานลำลำรวยๆกันนะครับใช้โยกันรวยกันยกช่องมักคอยไปจัดขัดคอยไปผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอสำหรับคลิปนี้อำลาพายจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับ